สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 4 มีนาคม 2564 ครับ เวลาบ่าย 3:30 ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนหมายเลข 101 ครับ ช่วงหลักกิโลเมตรที่ 299 ถึง 300 นะครับ เส้นทางระหว่างแพร่ไปจังหวัดน่านนะครับ ในเขตอำเภอร้องกวางครับ บริเวณนี้ครับ ไปจังหวัดน่านกันครับ พามาดูความคืบหน้าการก่อสร้างถนนครับ หมายเลข 101 เป็น 4 เลนนะครับ ตอนสุดท้ายครับ ระยะทางรวมประมาณ น่าจะราวๆ 16 กิโลเมตรนะครับ บริเวณนี้คือหลักกิโลเมตรที่ 300 พอดีครับ โอ้ มีการบดอัดแน่นดินได้สูงกว่าถนนปกติแล้วครับ แล้วก็มีการราดยางไปแล้ว 1 ชั้นนะครับ ใน 2 เลนใหม่ด้านซ้ายและขวาครับผม รับชมกันยาวๆนะครับ ฝั่ง สายงานที่อยู่อำเภอร้องกวางนะครับ บริเวณนี้นะครับ จังหวัดแพร่ครับ ไปจนถึง เขาครึ่งครับ เขตแดนระหว่างแพร่น่าน จะระยะทางประมาณ 9 กิโลเมตรเศษๆนะครับ ส่วนที่อยู่ฝั่งจังหวัดน่านนะครับ ตั้งแต่เขตแดนไปจนถึงห้วยน้ำอุ่นนะครับ ระยะทางก็ประมาณ 5-6 กิโลเมตรนี่แหละครับ บริเวณนี้กำลังผูกโครงสร้างเหล็กนะครับ ไว้ บรรจุ ก้อนหินนะฮะเศษ หินกรวดเพื่อทำเป็นเขาเรียกอะไรครับ barrier ครับ ในบริเวณที่เป็นแนวร่องน้ำ ธรรมชาติครับ ป้องกันการพังทลายของดินนะครับ เมื่อสักครู่ครับ เห็น กล่องโลหะไวเมสครับ เตรียมเอา ก้อนหินไปบรรจุนะครับ แล้วก็ทำเป็นแนว ป้องกันดินสไลด์ครับ บริเวณนี้น่าจะมีจุดกลับรถด้วยนะครับ เพราะว่าขยายเขตแนวเขตทางซ้ายขวาได้ค่อนข้างกว้างเลยครับ สูงกว่า ถนนเดิมพอสมควรเลยครับ ท่วมหลังคารถเลยครับ <laughs> บริเวณเมื่อกี้ งานก็คืบหน้าเป็นลำดับครับ อัปเดตครั้งล่าสุดโซนนี้ก็ 3 เดือนกว่าๆนะฮะที่ผ่านมาครับ มารอบนี้ก็บดอัดแน่นดินแล้วเสร็จครับ สูงกว่าแนวถนนเดิมเลยครับ ครึ่งคันรถเลยครับบริเวณนี้ <laughs> ถือว่า ถนนใหม่ก็จะสูงขึ้นเยอะเลยครับ ย่านนี้เป็นย่านชุมชนครับ มีการก่อสร้าง สะพานนะครับ ข้ามลำห้วยธรรมชาติน้ำไหลธรรมชาติครับบริเวณนี้ บริเวณ บ้านห้วยโรงนอกครับ เส้นทางสายนี้ครับ ถนนหมายเลข 101 ช่วง ออกจากตัวอำเภอร้องกวางไปอำเภอเวียงสานะครับ ก็เต็มไปด้วยโค้งซ้ายโค้งขวา ขึ้นเนินลงเนินครับ ตลอดเส้นทางเลยครับ บริเวณนี้ก็ มีการราดยางชั้นที่ 1 ไปแล้วครับ ช่วงหลักกิโลเมตรที่เท่าไหร่นี่ไม่ทราบเลยครับ เพราะว่ามองหาตัวเลขไม่เจอครับ อ๋อ ไม่ใช่สินี่มัน 189ไม่ใช่ ไม่รู้พิกัดครับ <laughs> ส่วนนี้ก็ลาดยางไว้แล้วครับ แนวถนนใหม่ก็จะอยู่ฝั่ง ขาขึ้นครับก็คือด้านซ้ายครับ ถนนเก่าก็เป็นฝั่งขาล่องครับ คือบริเวณนี้นะครับ หลักกิโลเมตรที่307ครับ อีก27กิโลเมตรครับถึง อ๋อเลยอำเภอร้องกวางออกมา27กิโลเมตรครับ นี่เป็นช่วงก่อนขึ้นเขาครึ่งครับ อีก 56 กิโลเมตรถึงจังหวัดน่านครับ ตัวจังหวัดน่านนะครับ นี่คือช่วงขึ้นเขาครึ่งครับ เขตแดนจังหวัดแพร่และจังหวัดน่านครับ ขยายถนนได้ขยายแนวถนนได้กว้างขวางพอสมควรเลยครับ เข้าสู่ จังหวัดน่านแล้วครับ โอ้บริเวณนี้ลึกมากครับด้านซ้ายมือครับ หุบเหวบริเวณนี้ครับ อีก32กิโลเมตรถึงเวียงสาครับ นี่คือหลักกิโลเมตรที่311นะครับ ฝั่งนี้จะมีระยะทางประมาณสัก5กิโลเมตรเศษๆครับ ยังไงเรารับชมกันจนสิ้นสุดโปรเจกต์นะครับ ลงเนินยาวๆเลยครับบริเวณนี้ โซนนี้มีการผูกเหล็ก ทำแนว barrier แล้วครับด้านซ้ายมือครับ ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตครับ โทรศัพท์ <laughs> ISP ทั้งหลายก็เริ่มมาย้ายสายครับ ไปตามแนวเสาไฟฟ้าใหม่ครับ มีการก่อแนว barrier หลายจุดแล้วครับ นี่ก็จะเข้าสู่เขตชุมชน ก่อนถึงด่านห้วยน้ำอุ่นนะครับ เขาห้ามแซงแต่ขออนุญาตแซงแล้วกันครับ ไม่ไหวครับเพราะว่ารถบรรทุกหนักวิ่งข้างหน้าเราต้องถือโอกาสแซงครับ ถึงด่านห้วยน้ำอุ่นแล้วครับ บริเวณเชิงสะพาน <laughs> บริเวณนี้โล่งเลยครับถางป่าถางต้นไม้ออกครับโอ้โหโล่งเลยครับ <laughs> นี่คือช่วง4เลน ใหม่ตอนสุดท้ายครับ ถ้าเสร็จช่วงนี้บริเวณนี้นะครับ16กิโลเมตรนี้นะครับก็ จะเป็น4เลนยาวๆครับมาจากกรุงเทพถึงจังหวัดน่านเลยครับถึงตัวเมืองน่านเลยนะครับ700กว่ากิโลเมตรครับ ประมาณ700กิโลนะครับ จะไม่มีช่วงไหนที่เป็น2เลนแล้วครับ นี่คือสิ้นสุดโครงการครับผม อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านครับถนนหมายเลข101บริเวณนี้น่าจะเป็นหลักกิโลเมตรที่316 17ก็ครับ เดี๋ยวเดินทางเดินหน้าไปอีกสักระยะหนึ่งครับ 317 ครับ อีกราวๆ 25 กิโลเมตรครับ ถึงอำเภอเวียงสานะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ OLA Channel ครับ ผ่านมาเยือนครับ ก็เลยถ่ายวิดีโอมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ อัปเดตการก่อสร้างและขยายถนนหมายเลข 101 ครับ ช่วงหลักกิโลเมตรที่ 300 ครับ มาถึงหลักกิโลเมตรที่ 316 ครับผม ในเขตอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ และอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ